ไอ้ยาใช่ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโจ๊กเกอร์นะผมกับเกม Everybody Marble วันนี้อยู่ในเกมเศรษฐีนะผมที่ประชาชนชาวไทยลืมกันไปหมดแล้วหลังจากหันไปเล่น Line Let's Get Rich กันหมด ก็เลยจะมาเล่นไอ้ตัวนี้แล้วกันเนาะชีวิตนี้เนาะ เล่นแต่ดีเนาะ เล่นแต่ theme park กับ adventure ดูครับท่านผู้ชมเล่นแต่ theme park กับ adventure และไม่มีห้องว่างด้วย เงิน M สูงสูงกันทั้งนั้นสูงสูงกันทั้งนั้น ไม่ สูงกันเหลือเกิน โอ้โห รีบไปไหนวะเนี่ยฮะ นี่กูอยู่ห้องทั่วไปอะเนี่ย โอ้โห รวยกันจังเลยพวกคุณ โอ้ อ่ะตกลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้กูนี่ไม่พร้อมอย่างยิ่งเลยครับ โอ้โหการ์ดไร unique การ์ดไร unique จะกล้าดีไหมเนี่ย มาไหนๆก็จะเจ๊งอยู่แล้ว เกมนี้ก็อาจจะมีเนื้อหาที่ มีภาษาหยาบคายหน่อยนะครับผม ก็ ด้วยความที่มันเป็นภาษาติดปากกันอยู่แล้วของทุกวันนี้นะครับผมก็ ทางนี้แหละเนาะว่าไหม เอ้ยเร็วดิเอ้ยเลเตอร์ดักเอ้ย ได้ ไปมากเลย สนใจไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นครับมีการออกด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคครับผมเร็วครับคลิกเลยครับโอเค
เริ่มการจัดอันดับหน้าบัดนี้
เลขใบที่สี่ โอ้โหคนที่สอง
คุณได้ลำดับที่สองนะคะ ได้เวลาลุยแล้ว
ได้เวลาลุยแล้วลุยแล้ว เอาเชิญก่อนเลยนอ เก้า <laughs> ไม่มีเมืองให้ทำลายเยี่ยมมาก
ไปดิ Five.
รถบัมเอามา120 บาทนะจัดไป รถบัมรถบัม เลือกโคตรไวเป็นเล่น โอเคทีมเดียวกันทีมเดียวกันทีมเดียวกันทีมเ
Double. Nine. Yes, yeah. เอาถอยถอยถอยดิ Seven.
เซเว่น อันนี้แล้วกันน่ะมีไปทางเดียวกันแล้วนะครับ
เอา ฝันสลาย
ฝันสลายกันเลยทีเดียวเชียวนะท่านผู้ชม
Five.
แต่เขายังเป็นที่หนึ่งอยู่อ่ะ ดูผมดิที่สาม
Nine. เอาถอยถอยถอยดิ Six.
อ้าวโดนจุดเดียวกัน
แดง ฝันสลาย Seven.
Seven.
Yes, yeah.
Chance card.
Nine.
หน่อยเลขเก้า ต้องกู้ชื่อเสียงทีมน้ำเงินกลับคืนมาเว้ย
เอาถอยถอยถอยดิ Ten.
เช่นกลับมายังเจ็ดอีกแล้ว
Seven.
เซเว่น
เลือกเครื่องเกมเลย Double. Six.
เราจะไปเจ๊งไปด้วยกัน
One.
เลิกเว้ย ไปอันดับไปเลยลูก เมื่อไหร่จะได้เครื่องเล่นกับเขาสักทีวะเนี่ยฮะ โอ้ย
เอาถอยถอยถอยดิ Nine.
น่า คลิปไม่ติดครับท่านผู้ชม
Lower.
เลิกเว้ย เลิกเว้ย Tower Draw
Double. Four.
Double
Five.
ขบวนพาเหรดเริ่มที่
เอาถอยถอย
เครื่องเล่นนะครับผม
ถอยดิ Four.
เอาเลยครับผมจัดไปใครมาซื้อของกูก็สร้างแลนด์มาร์คกูด้วย
Five.
อ้าวอีดอก ขออภัยสำหรับคำที่ข้าพเจ้าเป็นคนพูดนะครับผม บิ๊กซี่
แรมเลย
ฮาแรมเลย นี่ไงไม่น่าเลยตู
สร้างเครื่องเล่น
มันสร้างเครื่องเล่นแล้วไง โง่แล้วเฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราต้องไปเอาวิหกสายฟ้าในคืนมา
Nine.
ไม่เหลือผู้ช่วยแล้วกู
Yes, เอาถอยถอยถอยดิ
เตะ
Yes,
เออ ตอนนี้เลย ก็คนต่างจิตต่างใจ
เอา
ขาวขาวแดง
ฝันสลาย
โอ้ย
เอาถอยถอย
พูดทำไมหลายรอบวะ
ถอยดิ
แม่น ในที่สุดก็ได้ครอบครองพื้นที่ ขายที่เลยจ้ะหนู กู้ธนาคาร แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะดวงดีเสมอไป อ่ะเสียก็เข้าไป โอ้โห
ลง
เลิกเลย นั่น ดักพื้นที่ไว้อีก
เอาถอยถอยถอยดิ Six.
นั่น เพื่อชีวิตนี้ไปทางนี้ดีกว่า
Lower.
เลิกเบิร์ จ่ายแค่ 80,000วะ
Nine.
นอ สวบสวบ
Four.
โอ้ ซื้อต่อสร้างเครื่องเล่นให้แม่
จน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 
เจ๊งเจ๊ง เจ๊ง รู้เจ๊ง เจ๊งครับท่านผู้ชม กูจะไปเล่นที่ไหนต่อได้วะเนี่ย อิสระ ถ้าเจ๊งขนาดนี้ก็คงไม่ต้องเล่นต่อแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ